สวัสดีจ้ะพี่น้องมาค่ะ กินปลากระพงนึ่งมะนาวกับสาวสาจ้ะมาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า หิวข้าวค่ะ ตอนแลงๆค่ะหาโมงแลงค่ะ ลุยมือ กินหยังกับกินแต่มือสาวสา ปลากระพงได้มาสดๆจ้ะ มะนาวค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัย เนื้อปลา มากค่ะพี่น้อง แซ่บคักมาเนี่ย พอกิน นี่ได้กินมื้อละ ก็อยากค่ะ อยู่ในปลากระพงถูกเลยพี่น้อง ตัวละ เจ็ดเหรียญค่ะ สาวๆหนึ่งพักใส่น้ำเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวสารหนึ่งใส่ขิงน้ำค่ะพี่น้องค่ะ หอม ครับ อืมเสียงกึ่นเขาพี่น้อง หิวข้าวหลายมาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยที่ใส่มือเด้อจ้ะ ถนัดมือค่ะ กินส่วนแล้วสั้นๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นปลาป่ะค่ะพี่น้องจ้า เนื้อปลาหวานหวาน ปลาสดจ้ะพี่น้องมันปลาแข็งเสียแข็ง นั่นสาวๆยังค่อยจะได้ไปตลาดจ้ะพี่น้อง ไปตลาดได้กินเลยค่ะปลา ใส่ขิงแซ่บ ขิงอ่อน หอม เผ็ด เผ็ดร้อน สาวๆเอาหนึ่งหวดค่ะ หวดหนึ่งเข้าค่ะ หนึ่งหม้อนั่น ปลาตัวใหญ่หนึ่งบ่ได้ อืมเอาสูตรเข้าไปเราดู แซ่บไหม ลองมึงเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลีจ้ะ ขิงอ่อน เมนูเติมข้าวตัวนี้พี่น้องจ้ะ แซ่บแห้ง แซ่บครับพี่น้องจ้า เติมเขาอีกน้อยจ้ะพี่น้อง มามามา มามาเลยกับปลาอีกด้านจ้ะ มันอร่อย ผักต้องค่อยกินนะพี่น้องกินเนื้อปลาก่อน แซ่บ ถั่วๆไปเด้อจ้ะพี่น้อง ยอด แซ่บแฮง ว้า แซ่บ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนแฮงอยู่ เอาละเด้อค่ะพี่น้องสาวๆขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อฝากติดตามเด้อค่ะแซ่บอีหลีจ้า เดี๋ยวกินต่อหลังไมค์ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องจ้าฝากติดตามเด้อจ้า